อ่ามาวันนี้เรามาอยู่ใน Farm Together EP ที่ สิบสอง แล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการ ผมจะทำการตกแต่งสวนล้อมรั้ว ว่าเราไม่ได้ล้อมรั้วเลยนะครับผม โอ้นี่อะไรอะ รดน้ำสองช่องติดกัน เราซื้อได้ปะ เรา อ๋อเรามีอยู่พอหนึ่งต้องมีเยอะๆครับผม มันไม่พอหรอก เอานี้ไปก่อน มันล้อมรั้วได้เจ๋งดี นี่ล้อมรั้วไปก่อนนะครับผม
Don't slack off, wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do.
เออทางเข้าต้องอยู่ทางนู้นนะเนาะ โอ้ลืม โอ้ตายแล้ว แย่จริง อ้าว อ๋อมันปีนเข้าได้ แต่มันก็ต้องมีทางเข้าอ่ะ อ้าวมันไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โห ไม่ได้แล้วครับผม ไม่ได้แล้วครับผม นั่นก็คือเราต้องใช้แบบนี้ไปเลย แล้วรถมันข้ามได้ไหม เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ขี่รถกระโดดข้ามอย่างนี้เลยวะเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลยอะ โอ้โห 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 แจ่ม คือ คือแจ่ม แบบนี้คือแจ่ม ไม่ เราต้องปลูกอะไรนะ เอา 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 อันนี้ก็ได้นะ ไม่เคยปลูก เออ อย่างนี้ดี มันจะไม่ไปเกินที่ข้างนอกด้วย เอ้า พลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับผม เอ้า พลาดยาว พลาดยาวๆเลย โอเค เราไม่ต้องมี ไม่ต้องมีประตูก็ได้ครับผม เออ โอ้โห ออกได้เลยสบาย รดน้ำก่อน ดอกอะไรเนี่ย วันนี้ก็ต้องล้อมรั้วเหมือนกันเพื่อความเท่นะผม มีอันนี้คือ อ๋อ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีประตูอยู่แล้ว
Do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
พอรถเราโดดข้ามไปเลย อ๋อ นี่ไง พีชของเรา อ๋อ เรามีตรงนี้ นั่นเอง อ๋อ ไม่ใช่ต้นพีชเหรอเมื่อกี้ ไม่ใช่เหรอ หรือแอปเปิล อ๋อ เลมอนหนักกว่าเก่า โอเค จะได้ไหม ภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่า อ๋อ น่าจะได้ โอ้ เราปลูกมาสิบต้นพอดีเลย เกินด้วยซ้ำ อ๋อ มีเลมอนตรงนี้ด้วย ที่ผมสับสนตอนแรกไง นึกว่าไอ้นี่ แต่ไอบีที่แล้วผมนึกว่าเป็นไอ้นี่ไอ้ไอ้นั่น เป็นพีชแต่จริงๆเป็นเลมอนนะผม โอ้เอ้ยยาวๆเติมน้ำมัน เต็ม อุ้ย เปลี่ยนแล้วเราดีขึ้น อืม อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรนะ อ๋อ ปลูกตรงนี้ต่อนะครับ มีที่ยังไม่ได้ปลูกก็คือนี่เราทำตรงนี้เป็นโซนแบบว่าพวก อ่า ดอกไม้ เออ เอาดอกไม้ก่อน ดอกป๊อปปี้ อืม โอเค สวยยาว โอ้ยเฮ้ย ขายปลา ขายปลา ต้องทำการขายปลาสักเล็กน้อย มีต้นเลมอนมาปลูกตรงนี้เฉยเลย โอเค แอปเปิลเราเก็บได้ละ โอเค ไปเรื่อยๆ เราน่าจะทำผลไม้ ทำกำไรจากผลไม้เยอะแล้วช่วงเนี้ย จากเมื่อก่อนเป็นผักกาดนะ เดี๋ยวนี้ผลไม้ เดี๋ยวนี้ต้นแอปเปิลคลอง อันนี้ก็ต้องปลูกเพิ่มนะถ้างั้นนะ เราโดดข้ามไปเลย โอเค เอา อุ้ยอ่ะ แมวเรากระโดดลงมาตามเรามาด้วย อุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้น้ำมัน เดี๋ยวได้เติม เดี๋ยวได้เติมตลอด เก็บตังค์ก่อน เอาตรงนี้เป็นบ่อเก็บตังค์ยาวไปเลยเปล่า เออ น่าสนใจนะ บ่อเก็บตังค์ อยู่ไหน หึ นี่อะไรอะ กองไฟ เฮ้ย เตาปิ้งบาร์บีคิว เฮ้ย กังหันลม เออ เฮ้ย เออ นี่น่า น่า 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 น่าสน นี่คือกองฟาง เอานี้ไปก่อน สิ่งปลูกสร้างไปก่อน บ่อน้ำ โอเค เดี๋ยวเอาประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาตังค์รัวๆเลย ปั๊มตังค์ นี่ เราปั๊มตังค์จากผลไม้เราเยอะมาก บอกเลย บอกเลยว่าดีที่สุด มา ตอนนี้ประมาณแบบ หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว บนนี้เรา เราเห็นเมื่อกี้เรามี เราเห็นไอ้นี่ กังหันลม เราจะทำอะไรนะ กังหัน เนี่ย เฮ้ย น่าจะสวยนะ เฮ้ย นี่น่าจะสวย ลองดูดิ โอ้ เฮ้ย สวยเลย เยี่ยมไปเลยอ่ะ เออ ดีตกแต่ง ครับ หาเงินเก็บเพชรต่อ ปลูกอะไรที่มันดูโอเคหน่อย โอ้ มีปลาเพิ่ม อ๋อ นี่ วัวเจอร์ซี่ครับผม วัวเจอร์ซี่ครับผม ไปเจอนี่ดีกว่า ผลไม้เราผักกาด วัวก็วัวเหอะ เราลองปลูกแบบธรรมดาไปกัน โอเค ล้อมตรงนี้ เดี๋ยวเรามาล้อมตรงนี้เสร็จเราก็จะได้ปิดคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อมให้เรียบร้อย ล้อมให้เรียบร้อย เนี่ย นี่บอกเลยว่าเร่ง เฮ้ย ตรงนั้นได้เปล่า ได้หมดครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องทางกั้นโอเค โอเค งั้นก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!